คอนเทนต์เยอะครับทีมงานนี้ นี่ครับ เจ็ด อี ยังอยู่กับทีมงานเสียทูล มิดเลย โอ้เริ่มยุบแล้วนะ อยู่กับผมครับรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ไม่ได้ไปไหนเลยครับวันนี้ อยู่แต่กับทีมงานนี้เลย อู้ อุ้ยเสียงอะไรวะ โอ้โห ได้ดินเปียกมาทำทางครับงานนี้ เออระวังระวัง รอบนี้ไม่เอาหัวไปแล้วเอาตูดไปกับหมอตาลอู้อู้อู้ อืม จิกจกร้องครับ เสียนิด พลังโบรถเกี่ยว นี่แค่นี้ก็รอแล้ว อู้เสียง ต้องไปตั้ง เฟืองแล้วนี่เสียนิด ได้ยินแล้วนะ เรียบร้อยครับ เอาดินเปียกไปเทอีกเนาะเสียนิด ดูสิจะไปไหมจะไปทางนี้ไหม โอ้ไม่กล้าไปเว้ย อุตส่าห์ชี้ให้ไปทางนี้ไม่ไปครับ โอ้เทตรงนี้ มาหน้าหน่อยไหม โอ้ย เรียบร้อยครับชะงัก อืมไปหน้าก่อน เรียบร้อยครับ โอ้ยกเลย จ่ายตั๋วไหมเนี่ย ได้ตั๋วไหมเนี่ย โอ้ยได้ตั๋วอีกไหม จมก็ได้ตั๋วครับ อือหือ คนละรอบคนละรอบ อึ๊บ ดินมันเปียกดินมันเปียก ยืนคลุกฝุ่นเลยผม เออ อ้าวเดี๋ยว แมคโครเดินมาเปิดทางใหม่แล้วครับ เดี๋ยวไปนั่งรถเล่นกับเสี่ยนิดหน่อย
นอนเลย
อู้สวัสดีครับ
เอาผ้าห่มด้วยไหม
ฮะ เฮ้ยดีดิ โอ้
<laughs> อะไรโถ
สบายดีไหม
สบาย
ฮะ
สบายดีแต่ไม่ค่อยมีตังค์ใช้เลย
เนี่ย
ยากลำบาก
ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
คนละสิบเที่ยวยี่สิบเที่ยวนั่นแหละ
เที่ยวละร้อย
<laughs> ได้อยู่ใส่ลากพ่วงอ่ะเที่ยวละร้อย
อ๋อ รวมกันรวมกันนะร้อยหนึ่ง
นั่นแหละ
เออ ไมโครรถดำรถไถหนึ่งร้อย
โอ้ยถูกโพด
นี่ ถูกแล้วงานดีเนาะงานเยอะ รับถูกไว้ก่อน
ไม่ค่อยมีงานหรอกทุกวันนี้
ว่ะ
งานปากโบไม่ใช่ปากโบนั่นนะ อันนี้ไม่ใช่ปากโบแล้วเนี่ยมันไกลนั่นนี่
อืม นี่นะ
จึงเกิน เกินร้อยเมตรแล้วเนี่ย
ครับ
ได้สักเจ็ดสิบบาทไหม
โอ้เจ็ดสิบบ่ไม่ได้หรอก
ไม่มีหรอก
ห้าสิบพอแล้ว
ห้าสิบมาตรฐานเหมือนเดิมห้าสิบบาท
อืม ราคามาตรฐาน
ตะวันละ ยี่สิบเที่ยวงานเข้าเลยยี่สิบเที่ยว
ขับเอง
ขนาดขับเอง
สบายสบาย
ขับเองยังไม่ค่อยเหลือเลย
อืม
ต้องจ้างคนขับอ่ะจ้างคนขับ
ไหนค่ะไหน
อืมขันม่วง
ไอ้ตาลนะ
มามาน้ำม่วงม่วง
โอ้ยอยู่บ้านสบายสบายจ้างคนขับดีกว่า
จ้างคนขับไม่เหลืออะไรเลย อยู่ดีๆไม่ว่าดีเราต้องหาแบบ
เออ
แบบนี้มาเพื่อเป็น อะไรล่ะ
อืม
แรงกระตุ้นแรงกระตุ้นจะได้อยู่บ้านไม่ได้
อะไร อืม
จะได้รีบไปหางานงานนู่นงานนี่มาทงมาทำ
อยู่บ้านมันก็เหงาด้วยเนาะ
อืมอยู่เนี่ยมาเจอเพื่อนมั่ง
อืม
สมบุกสมบันมั่งลำบากมั่งสบายมั่งนี่
อืม
อยู่บ้านมีอะไรทำงาน
รสชาติดีเนาะมีรสชาติ อืม
อืมเขาก็ดีอยู่
ดีนะ
ดี ดีกว่าขับไมโคร
อืม
ไมโครมาอยู่กับที่ไม่ได้ไปไหน
เนาะ ไมโครไม่ได้เห็นอะไรเลยด้วยเนาะ
เออรถดำยังพอได้เห็นต้นมงต้นไม้หมูไก่กาหมูเด้งมั่ง
อืมใช่ไหม ไปคาราโอเกะก็ไปได้เนาะ
ใช่
อืม
อืม ไม่ไป
นี่ เอาสายใหญ่ไหมนี่
ประมาณนี้แหละเนี่ยถึงกั้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยหมดแล้ว
อ๋อ ได้ไหมสามสิบเที่ยวนี่
วันนี้นะ
ครับฮะ ไม่ได้นี่นะ โอ้ยตาย
ทางก็บืน
ว่ะ
แต่นี่ ทำแต่ทาง
อืม แรงดีนะทำไมมันกระโดดเลยอู้ คาดอะไรเนี่ย ฮะ
ธรรมดาเนี่ยแหละ
เหรอ มันมันกระโดดดีแท้
ไม่กระโดดยังไงนอน
อู้
ทำไมกระโดดมันก็ไม่ไปล่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ติดเหมือนแบบนี้เลยนี่นี่
เออ มือใหม่ป่ะ
มือเก่าแหละแต่ขับแต่รถเก่าแกยังไม่ค่อยได้ขับรถใหม่มันก็เลยอันนี้
อ๋อ โอ้ เนี่ย
ยังไม่ค่อยรู้จังหวะรถ มันก็เลยแบบไม่กล้าเหยียบนะ
ไม่กล้า
เพราะลูกพี่เขาอยู่ด้วยเลยลูกพี่บน
อ๋อ เออ นี่นะลูกพี่ อู้
ถอยให้ตรงสระบอ รถผมมันช้ามันวิ่งมาเร็ว
หึ
มันช้า
ดีแล้ว
ว่าจะไปเปลี่ยนเป็นรอบเร็วเนี่ย
อ๋อตอนนี้รอบเท่าไหร่
ของผมมันเจ็ดรอบครึ่ง
อ๋อเกียร์
เกียร์เจ็ดรอบครึ่งสิบเอ็ดสี่ศูนย์
อ๋อสิบเอ็ดสี่ศูนย์ ก็เปลี่ยนเป็นสิบสี่หนึ่งดิ
เหมือนเดิม
อ๋อ
สิบเอ็ดสี่ศูนย์กับสิบเอ็ดสามเจ็ดถือว่าเร็วสุดแล้วนะ
อืม
นอกจากเปลี่ยนเกียร์เป็นหกรอบสองนี่จะพอดี
อ๋อ
หกรอบสองพอดี
หกรอบสองเหรอ
หกรอบสองพอดีหกรอบศูนย์มัน มันจะเร็วไป
อืม อันนี้พูดตามหลักการเหรอ
ก็ดูว่ารอบสมมติสิบเอ็ดรอบสิบเอ็ดสี่ศูนย์
โอ้
มันรอบสามจุดหกเนาะ
อืม
สิบเอ็ดสามเจ็ดมันรอบสามจุดสาม
โอ้คำนวณมาแล้ว
ผมเปลี่ยนมาหมดแล้ว
โอ้
พอแล้ววิ่งยังกับ อีกสองเกียร์น่ะนะอืด
เหรอ อืม เปลี่ยนหลายแท้รถผมเห็นต้องเปลี่ยนเลย
แปดรอบสองใช่ไหม
อืม
นมเย็น
ใช่
ขับ
อู้
แบบนั้นแหละดี คนขับขับเร็วไม่ได้ ก็ขับได้แค่นั้นแหละเจ็ดสิบหกสิบ
อ่ะ ไอ้คันนั้นก็เลยไม่วิ่งเลยเครื่องเล็กไปหน่อย อ่ะประมาณนี้ครับ
เกรงใจเป็น
อาชีพรถดำ
เกรงใจรถแมคโครไงดันทุกเที่ยวเนาะ
อ๋อ ดันทุกเที่ยวเลย
เลยเกรงใจเขาเสียเวลา
ก็จ่ายค่าดันด้วยดี
เสียเวลาเขาก็เลย จอดดีกว่า
อืม
เพื่อรถ
แนะนำหน่อยคนที่เล่นรถดำอ่ะเอาเครื่องแบบไหนอ่ะ
สวัสดีครับ
พอดี
วันนี้ผมจะมาพูดประสบการณ์เกี่ยวกับคนที่ออกรถดำเล่นรถบรรทุกเนาะ
อืม เอออ่ะ ต้อง
แต่มันอยู่ที่เขตด้วยนะ เขตอีสานเขตภาคกลางภาคกลางอ่ามันอยู่ที่หน้างาน
อ๋อ เหรอ
ส่วนมากก็จะเป็นยางเก้ายางพัน
อืมอืมอืม
แต่แถวอีสานบ้านเราก็ขอบสิบหกนี่แหละสิบเจ็ด
อืม
สิบเก้าส่วนน้อย
อืม
ถ้าวิ่งดินนะ
อืม
เกียร์ช้ารอบช้าเลย
เอา ปัจจุบันมัน มันรอบช้ามันมีแต่งานล่องเนี่ย เอา
อะไรวะ
เออ ไปถอยถอยชิดเขาหรือเปล่า อืม มันต้องรอบช้า
ร้อยเก้าห้าพอแล้วแต่แต่ร้อยเก้าห้าก็หายากแล้วทุกวันนี้
ร้อยเก้าห้า
มีแต่รถรุ่นเก่าแล้วร้อยเก้าห้า
อืม เดี๋ยว
ส่วนมากก็ เจ็ดซีก็ได้ร้อยเจ็ดห้า
อ๋อ
รอบเฟืองท้ายช้าๆหน่อย
แนะนำคอมมอนเรลหรือปั๊มสาย
ใครที่ชอบจวดจ้าดก็ขอมาเร็วไปเลย
อืม
แต่ถ้าพูดเรื่องส่วนตัวผมว่าปั๊มสายดีกว่า
อืม
มัน เรียกว่าอะไรนะ ไฟฟ้ามันน้อยอ่ะมันซ่อมบำรุงง่าย
อืมอืม ไฟฟ้าน้อย
ใช่
ซ่อมบำรุงง่ายหาช่างง่าย
ใช่แต่รถมันเร็วมันแรงอยู่รอบมันจัดอยู่ แต่ก็ต้องดูเกียร์แล้วก็เฟืองท้ายเป็นหลักเลยอยู่ที่ว่าชอบ
อ๋อ
งานแบบไหนงานดินงานล่อง
อืมเออเออเอออาจารย์
โอ้ยเยอะ
โอ้
เนี่ยจะแบบงานดินแบบเนี้ยผมว่าร้อยเจ็ดห้าร้อยเก้าห้าเยอะแยะเลย
นี่นะ
รอบ ถ้าพ่วงร้อยเก้าห้านี่ ร้อยแปดห้าร้อยเจ็ดห้าประมาณเก้าสามเก้า
อืม
แปดสามเก้า
ครับ
รอบช้าสบายเลย
อืม
แต่ถ้าสองร้อยสิบแนะนำเก้าสามเก้าหรือว่าสิบสามเก้าพอดี
สิบสามเก้า
อืมสิบสามเก้าเก้าสามเก้าเนี่ย
เก้าสามเก้า อืมไม่ใช่หวยนะพี่น้องไม่ได้สามตัวตรงนะ
แต่ก็ต้องดูเกียร์อีกนั่นแหละถ้าเกียร์เร็วก็อย่างว่าแหละ
อืม
ประมาณเก้าประมาณแปดพอดี
อืม ครับ
แต่ถ้าใส่สิบมันจะ เจ็ด อี มันจะเร็วเกินแรงมันจะหมด
อ๋ออืม
อันนี้ดูจาก ที่เขาใช้นะ
อืม
อย่างคันนี้เนี่ย เจ็ด อี นี่
ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าสิบเอ็ดสี่ศูนย์หรือว่าสิบสามเก้า มันต้องดูด้วยที่บอกบางคนบอกว่าได้ทั้ง ดินเนิร์ดล่องพอ อย่าไปเชื่อนะว่าแม่รถกระบะดิ
อืม บอก นี่ อืม
มันไม่ใช่เกียร์อะไรนะ โอ เอส มันของรถกระบะนะ
อ๋อ
มันจะเลือกแบบห้าหกเนี่ยโอ้ต้องเร็ว
อืม
ออกตัวเร็วจวดจ้าดเลยไม่ใช่วันนี้ได้อยากเสียอย่าง
ครับ อืม มีประสบการณ์เลยนะครับนี่
ประสบการณ์ประสบการณ์มันจะบอกเราเลยว่าเออ
ฟังเอา อืมเอามาแล้วเนี่ยนั่น
มาแล้วครับ
โอ้ย สรุปเขาวิ่งเนี่ย
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอชมมหกรรม
อืม นี่อย่างคันนี้จ้างคนขับเท่าไหร่นี่
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
ปากบอยอย่างน้อยยืนพื้นต้องสี่สิบเที่ยวอ่ะถึงจะเหลือ
ถูก
สองพันใช่ไหม
อืม
น้ำมันไปแปดร้อย
อืม
ค่าคนขับมาสามร้อยสิบเหลือมาเจ็ดแปดร้อยยังพอโอเคอยู่
อืม อืมอันนี้วันนี้อันนี้วันนี้เหลือเท่าไหร่คันนี้
วันนี้นะ
ครับ
ถ้ายี่สิบเที่ยวเหรอ
เออ
เหลืออยู่ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบ
น้ำมันห้าร้อย คนขับสามร้อยห้าสิบ
อืม
หักค่าข้าวไปห้าสิบห้าร้อย
ไปไปขุดมันดีกว่า
รวมรวมร้อย
ไปขุดมันไป
เอ๊ะนะนี่มองในภาพลบ แต่วันนี้มันอาจจะได้สามสิบเที่ยวก็ได้สามสิบเที่ยวเหลืออยู่
เอ่อ ถ้าสามสิบเที่ยวเหลือเท่าไหร่
พันห้าน้ำมันห้าร้อยหักคนขับไปสามร้อยสิบบาทหักค่าข้าวห้าสิบบาทเหลือประมาณหกร้อย
หกร้อย
โอเคอยู่
อ๋อหกร้อยนี่
รถไม่เสียไม่ซ่อมไม่พังไม่ยางไม่รงไม่รั่วไม่ตรงไม่แตก
อืม
อุปกรณ์ไม่เสียไม่ชำรุดหกร้อยโอเคอยู่
เออ หกร้อยถ้ารถไม่พัง โอเค
จะได้
อืม
สามสิบเที่ยวโอเค
ต้องสามสิบเนาะ
อืม
เจอกันใหม่นะ